ค่ะมาตามกันต่อนะคะสำหรับ Tonight ใกล้ช่างค่ะ วันนี้เรามีคำแนะนำสำหรับผู้ที่ขับขี่รถยนต์ที่ใช้งานมานานหลายปีนะคะ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าควรจะนำไปล้างหัวฉีดเครื่องยนต์ด้วย เพื่อให้มีสมรรถนะการใช้งานที่ดีขึ้นนะคะ ติดตามคำแนะนำจากสมาชิกชมรมรวมช่างเพื่อคุณค่ะ
เมื่อเช้า ผมได้เอารถมาล้างหัวฉีดนะครับ จากอาการตอนแรกคือรถก็ ยี่สิบสี่ ปี นะเพิ่งจะมาล้างครั้งแรกเลย ก็โอเค รู้สึกว่ารถก็ไหลลื่นดีแหมเหมือนรถรถใหม่เลยเหมือนรถใหม่ ฮะก็ ปกตินะครับก็คือรถอายุขนาดนี้ก็ เวลาเราเร่งเนี่ยมันก็จะมีควันดำบ้างนะก็ปกติของเขารถดีเซล อันนี้เมื่อเช้านี้พอล้างไปแล้วนี่ก็ พอลองเบิ้ลดู ควันมันออกขาวๆแล้วก็เวลาผมไปลอง test คือแบบลองขับดูการออกตัวการไหลลื่นอะไรมันผมคิดว่าความรู้สึกของผมนะผมคิดว่ามันโอเคอ่ะมันดีขึ้นนะครับผม ก็เนี่ยแหละครับอายุ ยี่สิบสี่ปียี่สิบห้าปี นะครับก็รถเข้าสู่ตลอดแล้วก็มีช่วงหลังนี่เองอ่ะที่ว่ามาใช้บริการของอู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ทุกอย่างก็โอเค
ค่ะสำหรับรถที่ใช้งานนานๆนะคะ แนะนำล้างหัวฉีดที่ระยะเวลาประมาณ ห้า ปีนะคะโอ้โหยี่สิบสี่
ค่ะ
ปีนี่นานจริงๆค่ะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยถ้าหากว่าวิ่งเยอะๆ
อืม
ก็อาจจะต้องล้างเร็วกว่านั้น รวมถึงรถที่กำลังจะเปลี่ยนระบบนะคะ
ใช่
การใช้เชื้อเพลิงจากการใช้แก๊สมาเป็นใช้น้ำมันค่ะ